โอเคครับวันนี้ Roblox ก็อัปเดตนะครับเป็นตัวรันเดลต้าแล้วก็ตัวอื่นๆผมก็อัปเดตให้แล้วนะครับส่วนที่ไม่ต้องการจะอัปเดตก็กด not now ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากอัปเดตก็ติดตั้งทับไปได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ตั้งทับไม่ได้นะครับมันขึ้นว่าติดตั้งไม่ได้ก็ให้ลบตัวเก่าออกก่อนแล้วก็ติดตั้งทับได้เลยนะครับอันนี้ผมติดตั้งทับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เข้าเกมแล้วก็เข้า map ได้เลยนะครับส่วนวิธีการหาคีย์ก็กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไป หน้า home ของเราแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome แบบนี้นะครับผม แล้วก็นำลิงก์มาวางข้างบนนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะกด ข้างบนนะครับแล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับแล้วก็กด enter ปุ่มแป้นพิมพ์ของคุณได้เลยนะครับผมถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะมี enter อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับอันนี้ก็รอจะศูนย์แล้วก็กดมานะครับถ้ามันเด้งแท็บนี้ก็ปิดแท็บไปแล้วก็กลับมาที่แท็บเดิมนะครับส่วนนี้เขาจะถามปกติก็ได้นะครับแต่ผมจะ bypass นะผมจะก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็เข้ามาที่ bypass ตรงนี้นะครับลิงก์ bypass VIP นะครับแล้วก็กด bypass ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำตาม captcha ของมันนะผมจะเป็นเกี่ยวกับแมวนะครับผมก็เลือกตัวนี้แล้วก็กด verify ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด open ได้เลยนะครับผมถ้ามันเสร็จแล้ว แล้วก็ถึงศูนย์แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับถ้าเด้งแท็บก็ปิดไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็กด copy key นะครับแล้วก็กลับเข้าไปในเกมนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็วางคีย์ลงไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กด continue ได้เลยส่วนสคริปต์นะครับผมจะเอาเป็นของค่าย C Hub นะครับผม ถ้าเข้ามาในเว็บแล้วมันเด้งแบบนี้นะครับก็ทำตามแล้วกดโฆษณาด้านล่างแล้วรอ5วินะครับแล้วก็กดไปเลยนะครับผม แล้วก็รอ5วินะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับผม ปิดอันนี้ออกไปแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมกันเลยนะครับ จากนั้นก็กด copy ได้เลยนะครับแล้วก็กลับเข้าไปในเกมได้เลยนะครับผมหลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วก็สามารถรันสคริปต์ได้เลยนะครับแล้วก็วางสคริปต์ลงไปแล้วก็กด execute ได้เลยนะครับผมจากนั้นก็รอสคริปต์ขึ้นมาสักครู่นะครับแล้วก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย